สุขกอไก่คือสุขไม่ สุขเกรียม สุขทุรนทุราย ท่านต้องการอะไรมากที่สุดในชีวิต เงิน ชื่อเสียง เกียรติยศ คนที่รัก ไม่ว่าท่านจะตอบอะไร อาตมาภาพเชื่อว่าลึกๆแล้วสิ่งที่คุณต้องการนั้น เรียกว่าความสุข และความสุขมันเกิดขึ้นได้จากตรงไหน เราจะมีความสุขเมื่อตอนที่เรามีเงินหรือ เราจะมีความสุขเมื่อตอนที่เรามีชื่อเสียงใช่ไหม เราจะมีความสุขเมื่อเรามีคนที่รักจริงๆหรือเปล่า และความสุขนั้นมันเป็นสุขจริงๆ หรือสุขประเดี๋ยวประดาว สุขจริงๆต้องประกอบด้วยขอไข่ ไม่ใช่สุขด้วยกอไก่ สุขกอไก่คือสุขไม่ สุขเกรียม สุขทุรนทุราย เมื่อสิ่งที่เรามีนั้นห่างหายไป เราก็จะทรมานใจกับสิ่งที่หายไป แต่ถ้าสุขขอไข่ คือสุขเอิบอิ่มอยู่ภายใน สุขจากการพอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่เป็น แต่ในทางพระพุทธศาสนาได้มีคำกล่าวไว้ว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ดังนั้นขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย หาเวลาว่างในแต่ละวัน ลองทำตัวให้มีความสงบ ลองอยู่นิ่งๆ กลับมาสำรวจภายใน หายใจเข้าลึกๆ เคลียร์อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดี ให้จิตใจได้สัมผัสกับคำว่าสงบสุขดูสักครั้ง อาตมาภาพเชื่อว่า เมื่อเราทำให้ถึงที่ คนทั้งหลายก็สามารถจะเข้าถึงคำว่าความสุขยิ่งกว่าความสงบไม่มี ขอเจริญพร